ถ้าเคยเจอปัญหาเหมือนกับนนท์ในการเลือกแว่นให้เข้ากับหน้า แล้วก็ไม่อยากพกแว่นตาหลายอัน อยากจะมีทั้งแว่นกันแดดและก็แว่นสายตาในอันเดียวกัน นนท์แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยครับ วันนี้นนท์เลือกมาที่หอแว่น Better Vision นนท์กล้าบอกเลยว่าที่นี่มีแว่นให้เลือกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะ Gen ไหนก็ไว้ใจหอแว่น Better Vision ได้เลยครับ อันดับแรกเลยครับ เราก็มาวัดค่าสายตากับนักทัศนมาตรเป็นการตรวจสายตาอย่างละเอียดถึง 16 ขั้นตอนเลยทีเดียว แถมใช้เครื่องมือที่ทันสมัยจนทำให้รู้เลยว่ามีค่าสายตาที่เปลี่ยนไปจากเดิม นนท์รับรองเลยว่าต้องถูกต้องแม่นยำอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ หลังจากนั้นนนท์ก็มาพบพี่ b w a c Master ที่มีความชำนาญพร้อมประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ช่วยเลือกกรอบแว่นให้เข้ากับรูปหน้า รวมถึงประเภทเลนส์ต่างๆ ที่เหมาะสม เพื่อให้เข้ากับการใช้งานและดูดีมากที่สุดของนนท์นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถปรับดัดแว่นให้เข้ากับรูปหน้าได้อย่างพอดี สวมใส่สบายไม่บีบขมับไม่กดจมูก และไม่ไหลตกลงมาอีกด้วยนะ เพียงเท่านี้ครับก็รับแว่นกลับบ้านได้อย่างสบายใจ นนท์บอกไว้ตรงนี้เลยครับ วัดสายตาอย่างแม่น ปรับดัดแว่นอย่างโปรต้องที่หอแว่น Better Vision แถมเขามีบริการวัดสายตาล้างแว่น ปรับดัดแว่นให้ฟรี เชิญทุกคนเข้ามาใช้บริการทุก